โอ้แต่อีโตนซาแต่เนาะเฮ็ดตัวดำๆนี่นี่โอ้ยลูกเอ้ย โอ้ยมาน้องสาว จะรับเลี้ยงดีไหม ก็จะให้อยู่ด้วยกันอยู่ลูกเอ้ย ยังไม่ทันได้เอามาเลยนะคะตอนนี้น้องหมา หายหนึ่งตัวนะคะพอดี น้องสาวเอาไว้หน้าบ้านนะคะ บัดนี้ โทรมาถามมาดามมงโพนะคะว่า เห็นน้องหมาไหมพี่เอาน้องหมาหนูไปหรือเปล่าฉัน อีหลาเอ้ย เอ้ยยังบ่ได้เอาไปเลยตอนนี้ยังหาน้องหมาไม่เจอแล้วนะคะอีกตัวหนึ่งนะ ฮะเป็นไงลูก โอ้ยเนาะอีกตัวหนึ่งอ่ะดำแต่มันจะเป็นสีน้ำตาลอยู่นะคะ ขนปุยปุย ผู้ใดเห็นแถวนี้กะเอามาคืนในเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ ตามหาอยู่นะคะแต่ตอนนี้เป็นกลางคืนนะคะก็เลยไม่รู้จะตามยังไงแล้วนะคะ ก็หายไปตอนห้าโมงเย็นนะคะ ตอนนั้นมาดามโมโพยังกลับไม่ถึงบ้านเลยนะคะ โอ้ยไปใส่เด้หมูเพิ่นไปใส่บัดนี้ อ่ะอ่ะ ตอนนี้ก็ ร้องเองเองอยากออกนะคะไม่รู้หายไปไหนนะคะทุกคนมาดามโมโพก็ตามอยู่นะคะ เอ้ย พี่น้องเอ้ยอยากออกบ่เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่ก่อนนะ อะไร โอ้ยมาอ่ะออกมา เห็นไหมน้องน่ะอย่าตีน้องเด้อ อย่าเฮ็ดน้องได้เออ ตอนนี้น้องหายไปหนึ่งตัวนะลูกนะ แล้วน้องสาวก็จะกลับพรุ่งนี้เช้านำบัดนี้ เฮ็ดจังได้บัดนี้มาก็หายบัดนี้ เอ้ยนะ ดูแลน้องนะ ถ้าอันนี้เขาต้องเอากลับบ้านเขาด้วยนะพอดีว่ามาดามโพเลี้ยงไม่ไหวนะคะทุกคน คือว่าวันๆนี้ไปทำแต่งานไม่มีเวลาไปดูแลมากนะ โอ้ยแต่อีโตนซาดเด้ อันนี้ มองไม่เห็นเลยนะคะนี่แทบจะมองไม่เห็นเลยแบบนี้เอ้ย ฮะ โอ้แต่อีโตนมู่ไปใส่ละลูกฮะเลี้ยงน้องก่อนนะ ถ้าตัวที่มันหายไปนะ ถ้าหาไม่เจอพรุ่งนี้เขาก็ต้องกลับนะคะแต่ถ้า หาเจอทีหลังก็คงเป็นมาดามโมโพเองนะคะที่จะต้องดูแลน้องหมาอีกหนึ่งตัวนะคะตัวนั้นก็ดำเหมือนกันเป็นตัวสีน้ำตาลนะคะ ก็แล้วแต่โชคชะตาเนาะตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันจะตามหาน้องหมา ตัวนั้น อยู่ตรงไหนเนาะ ฮะ ตอนนี้แกต้องกลับบ้านใช่ไหมมีคนอยากได้อยู่นะคะแต่ว่า ถ้าเลี้ยงไม่ดีเราก็จะไม่ให้นะคะ แต่ถ้าหาบ้านให้น้อง แล้วเขาดูแลดีประวัติการดูแลเขาดีเราก็จะให้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะให้สเปะสปะนะคือ เออแต่อีโตเนาะเนี่ยหนาวจนสั่นเลยบะ หนาวจนสั่นหรือว่ากลัวจนสั่นลูก ฮะ เออเนาะ เจ้าเขาหายไปใช้บ่เจ้าของแกบ่เขาไปดูงานเอาปล่อยไว้หน้าบ้านบัดนี้ให้มันหายก็ทุกคนถ้าตกน้ำก็คงไม่รอดนะคะพรุ่งนี้ต้องหาน้องหมาอีกนะคะพรุ่งนี้นะคะ ฮัลโหล ว่าไงลูกฮะอาใจลอยเลี้ยงน้องนะลูกใจลอย อ่ะเลี้ยงน้องอ่ะเลี้ยงน้องนะจะกัดน้องนะลูกอ่ะดูอ่ะ หืมอย่ากัดน้อง เลี้ยงน้องนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่ากัดน้องนะ ใครกัดน้องแม่จะตีเอาไหม อ่าอ่าไอตัวนี้ก็ดื้อจังไอ้ดำนี่ อ่า ไหนไหน ดูนะคะมันดื้อนะมันเริ่มดื้อแล้วนะ ฮะให้เลี้ยงน้องนะไม่ใช่มากัดน้องเด้อเข้าใจไหม ไอ้ดำนี่ก็เอ้ยเข้าเพื่อนดีอ้าวไอ้พี่กลัวแบบนี้อ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปกัดน้องถ้าพอได้กัดน้องแม่จะตีเด้อ คนไหนดิบดิบ <laughs> น่ารักดิ ฮะ ฮะ คืออีบอก โอ้ยลูกเอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม มันดื้อ ระวังตกบ้านเด้อ เออดูแลน้องลูก ฮะ น้องก็ดำดำแลๆนึงอ่ะ เออทุกคนเลย ไม่รู้จะทำยังไงดีกลัวมันหายเหมือนกันนะ แกอย่าไปทั่วทีปนะดำนะอยู่กับพี่เข้าใจไหม ตอนนี้ เจ้าของแกเขายังไม่มานะ มาดามโมโพก็อยากเลี้ยงหมาหลายๆตัวอยู่นะคะ แต่ปัญหาคือเราไม่มีเวลาตรงนั้นเราก็คงไม่ไม่รับเหมือนกันนะคะแต่ก็มีคนอยากได้เยอะอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ อืมอ่ะ เออเลี้ยงน้องเถอะลูกอย่าไปตีน้องแต่ถ้าอีกตัวหนึ่งที่มันหายไปหลังจาก หลังจากที่ว่าน้องสาวกลับไปแล้ว คงจะเป็นมาดามมงโพยนะคะที่ต้องเลี้ยงนะคะ คือรับเพิ่มเป็นหนึ่งตัวก็จะเป็นสี่บางวันก็จะเป็นห้าตัวนะคะ เออไม้ไว้เอ๊เนาะ อยู่นี่ไปก่อนนะดำนะ ฮะไม่มีใครอยากเล่นกับแกเลยทำไมแกดำจังเลยวะฮะ ดำจริงๆฮัลโหลกินข้าวยัง ฮะ อาหารเม็ดกลัวมันติดคอนะคะเพราะว่า ตัวมันเล็กอยู่นะคะเดี๋ยวติดคอเดี๋ยว ถ้าจะให้เราต้องบดก่อนนะ เพราะว่าอาหารเม็ดนี่สำคัญเหมือนกันนะคะการที่เราจะให้เขาแล้วเขาติดคอนี่คือ ถึงแก่กรรมได้เลยนะคือตุ๋ยได้เลยนะคะ เออนะดำ กินอะไรลูกฮะ อาหารเม็ด ไม่ให้กิน แต่เขากินข้าวมาแล้วล่ะนะคะ ดำหาแม่เลย ดำหิวข้าวไหมลูก อืม กับข้าวหมดแล้วอ่ะมีแต่อาหารเม็ดตอนนี้ อืมเพิ่งกินมาแต่บ้านเมื่อกี้อ่ะ เออเลี้ยงน้องดีๆลูกดูน้องขึ้นนานขึ้นไปนอนตรงแท่งแล้วอ้าวเฮ้ยอันนี้บาสกิดเลยดีดิกูจะจัดการซิวสันอ่ะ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 อยากอันนี้คือเขาอยากเล่นด้วยนะเขาไม่ได้ตีน้องนะคะ เออเลี้ยงน้องไปซ้อมไว้ เผื่อได้น้องมาเพิ่มอ่ะ แต่พวกนี้แป๊บเดียวเขาก็จะต้อนรับขับสู่อย่างดีแล้วนะคะคือเขาไม่ตีนะเขาไม่กัดนะคะ เขาไม่กัดน้องๆนะเขารู้นะคะ ฮะ จะนอนตรงนั้นบ่ดำเอ้ยกลัวหมาหาย แง่หยอกเขาด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูดูมันหยอกเฮ้ย อะไร ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่เออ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 นี่เล่นเริ่มเล่นกันละ เอออยากได้อยู่ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้นะ ถึงเขาจะตัวดำแต่เราก็รักเขานะคะ มาดามโมโพเนี่ยเป็นคนที่รักสัตว์รักสัตว์นะคะเรา <laughs> เริ่มไล่กันแล้วเอาลงแดง อายงแย่งอ่ะแม่ เดี๋ยวแม่จะจัดที่ให้ดีๆก่อนนะ อ่าเนี่ยเลี้ยงน้อง <laughs> เอออยากเล่นกับเขาถ้ามีตัวใหม่ๆแปลกๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่นนะคะ แต่ถ้าแบบอยู่ด้วยกันชินแล้วเขาก็จะไม่เล่นนะ <laughs> แหมมีการหยอกเอื้อยนะ เอาเอา เอาเล่นเลย <laughs> เอาเด้อ เอา น้ำ เออเล่นกันอ่ะ เอาเรื่องแดงเออ เอาเตี้ยไปใส่ล่ะอีกตัวหนึ่งหายไปไหนนี่เตี้ย เอออยากเล่นกับเขาดำเอ้ย เดี๋ยวตัวเตี้ย อืมมามา เล่นกับน้องนะอย่าให้น้องหายนะลูก น้องหายนี่มันจะตีทุกตัวเลยเข้าใจไหมต้องดูแลน้อง ได้ยินเสียงน้องวิ่งนี่ต้องมาหาแม่เลย อยากเล่นน้ำ เดี๋ยวหาข้าวให้ดำกินดีกว่าเออ เพิ่นขี้เล่นเนี่ยพะนะ ขี้เล่นหยอกเอ้ยพะนะ อ่ะอ่ะเด้งเด้งเด้งอ่ะเด้งเด้งเด้ง อ่ะเด้งเด้งเด้ง อ่ะหนึ่ง ดูดูดูตั้งท่า หยอกเอ้ยเอออ่ะอ่ะ เออใจร้อย ใจร้อย เอ้ยเป็นไรลูกเออเพลงคือเก่าละอย่าตีน้องเด้อ ฮะ อ้าวอ้าว เอาเฮ้ย หยอกเลยค่ะโบแมนเพื่อนอย่างนั้นนะเอื้อยนะหยอกยันหยอก ไหนนะไหนนะไหน ตัวอะไรวะอ่ะหยอกไปไป ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยยุ่งกับใครนะ แต่ว่าถ้ามีตัวใหม่ๆเขาก็จะหยอกนะเขาก็จะเล่นนะคะ ไปไปเล่นดูพุ่นนะฮะจะไปเล่นกับแม่ทำไม ฮะอันนี้ก็ขี้อ้อนแม่ ถ้าก็สิตีเนี่ยก็อุ้ยเนาะใจลอยเนาะ อ่ะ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 บัดนี้ อยากหยอก นี่นี่นี่ นี่หยอกกันแล้ว ปอนปอน เออเออเออบัดนี้ <laughs> ไปน่ะนี่นะไปเล่นน้ำเขาไปน่ะ อันนี้ก็ถ้าว่าบ่แม่นมักดำนะบ่แม่นหมู่เพิ่นเพิ่นก็บ่เล่นได้นี่ก็ได้ได้ อืม อืม คลิปนี้มาดามโพก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะปุ่นน่ะไหว้มีการไหว้ได้ <laughs> ไหว้ป้อม อ่า อ่านะ